สวัสดีครับ ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาสาระดีๆกัน ทางช่องของเรามีเพลงมาฝากให้คุณผู้ดูฟัง และช่วยสนับสนุนพวกเราผ่านบทเพลงในตอนจบ ถ้าชื่นชอบช่องของเรายังไง ฝากด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นไปฟังเนื้อหาสาระกันก่อนเลย
สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเอกสารที่น่าสนใจมาก ๆ อยู่ในมือ เป็นรายงานสรุปผลประกอบการไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของบริษัท MEDEZE Group ที่เขาเอาไปคุยกับนักลงทุนในงาน Opportunity Day ค่ะ
ครับ
เป้าหมายวันนี้ก็คือเราจะมาล้วงลึกให้ถึงแก่นเลยนะคะว่า บริษัทเทคโนโลยีชีวภาพแล้วก็เอ่อสเต็มเซลล์แห่งนี้เนี่ยเขากำลังทำอะไรอยู่ ตัวเลขเป็นยังไง แล้วที่สำคัญเลยคือ ทิศทางในอนาคตเขากำลังจะเดินไปทางไหนกันแน่ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับผม การได้ดูข้อมูลจาก Open Day นี่มันดีอย่างนี้นะครับ คือเราเหมือนได้ฟังบริษัทเขาเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟังสดๆเลย มันไม่ใช่แค่ตัวเลขแห้งๆนะ แต่มันคือเรื่องเล่าที่เขาอยากให้นักลงทุนเชื่อ ซึ่งการจะเข้าใจเรื่องเล่านี้ได้ดีที่สุดเนี่ย ก็ต้องเริ่มจากภาพจริงในปัจจุบันก่อน ว่าเงินเข้าเงินออกเป็นยังไง
ได้เลยค่ะ งั้นเราเริ่มที่ตัวเลขล่าสุดกันก่อนเลย ในไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท ซึ่งก็ลดลงทั้งจากไตรมาสก่อนแล้วก็ปีก่อนหน้าด้วย ถ้ารวม เก้า เดือนก็ทำรายได้ไป ห้าร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท ลดลงไป แปดเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืม แล้วตรงเนี้ยมีจุดที่น่าสนใจมากเลยครับ คือเหตุผลที่เขาให้มา เขาไม่ได้โทษแค่เศรษฐกิจชะลอตัวนะ แต่สิ่งที่น่าทึ่งแล้วก็เอ่อน่ากังวลในเวลาเดียวกันคือความซื่อสัตย์ของบริษัท เขาใช้คำว่าธุรกิจหลักของเขาคือ accessory good
Accessory good
หรือก็คือสินค้าฟุ่มเฟือยครับ นี่คือการยอมรับแบบตรงๆเลยว่า แก่นธุรกิจของเขายังเปราะบางต่อสภาวะเศรษฐกิจมาก ซึ่งเป็นจุดที่ต้องจับตาดูเลย
แปลว่าธุรกิจที่ว่าอ่อนไหวนี่คือการเก็บสเต็มเซลล์เป็นหลักเลยใช่ไหมคะ แล้วมีรายได้จากส่วนอื่นมาช่วยพยุงบ้างไหม
ใช่ครับ แกนหลักเลย สัดส่วนรายได้มันฟ้องชัดเจนมาก เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์มาจากการจัดเก็บสเต็มเซลล์ล้วนๆ ที่เหลืออีกนิดหน่อย สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์มาจากค่าสิทธิบัตรของแฟรนไชส์กับอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์จากการขายสินค้า ก็มีพูดถึงธุรกิจใหม่อย่างการเก็บสเต็มเซลล์จากรากผมบ้าง แต่ภาพรวมคือยังพึ่งพารายได้จากธุรกิจหลักที่เขาเองก็ยอมรับว่ามันเป็นของฟุ่มเฟือยอยู่ดี
ฟังดูน่ากังวลเหมือนกันนะคะ รายได้หลักชะลอตัว แต่พอพลิกไปดูฝั่งค่าใช้จ่ายทำไมมันสวนทางกันอย่างนี้ล่ะคะ กลับเพิ่มขึ้นซะอีก
นั่นคือหัวใจของเรื่องเลยครับ ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่การใช้จ่ายสิ้นเปลืองนะ แต่มันคือการลงทุนทั้งหมดเลย
อ๋อ เป็นการลงทุน
ครับ อย่างแรกคือต้นทุนบริการเพิ่ม เพราะต้องเตรียมห้องแลบให้ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ซึ่งก็มีค่าใช้จ่ายทั้งน้ำยา สารเคมีใหม่ๆ ไปจนถึงการฝึกพนักงาน และที่สำคัญคือ มีการจ้างคนเพิ่มเพื่อรองรับโปรเจกต์ยักษ์ที่ชื่อว่า ATMP Sandbox ซึ่งเดี๋ยวเราจะลงลึกกันครับ
แล้วค่าใช้จ่ายในการขายและการบริหารก็เพิ่มด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่ามีทั้งจัดงานครบรอบ สิบห้า ปี เพิ่มทีมขายการตลาด แถมยังมีค่าใช้จ่ายพิเศษอย่างค่าที่ปรึกษากฎหมายในการไปซื้อหุ้นบริษัทคอร์ดไลฟ์ที่สิงคโปร์อีก สรุปคือรายได้ลงแต่รายจ่ายพุ่ง
ถูกต้องครับ พอเอารายได้ที่ลดลงจากปัจจัยภายนอก มาเจอกับต้นทุนที่เพิ่มขึ้นจากการลงทุนเพื่ออนาคต ภาพสุดท้ายที่ออกมาคือกำไรสุทธิ เก้า เดือนเหลือ ร้อยหกสิบ ล้านบาท
โอ้โห
ครับ หายไปถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า
แต่ถึงกำไรจะหดไปเยอะนะคะ ถ้าไปดูฐานะการเงินนี่คือคนละเรื่องเลย บริษัทยังแข็งแกร่งมาก มีสินทรัพย์รวมกว่า สามพันห้าร้อย ล้านบาท แต่มีหนี้สินแค่ ห้าร้อย กว่าล้าน แถมไม่มีหนี้เงินกู้เลย เงินสดในมือก็เยอะมาก แสดงว่าถึงผลประกอบการจะดูไม่ดี แต่ในกระเป๋าตังค์นี่ยังแน่นปึกอยู่
ใช่เลยครับ และฐานะการเงินที่แข็งแกร่งนี่แหละ ที่เป็นเหมือนเบาะรองรับ ซึ่งเบาะที่ว่านี้ไม่ได้มีไว้กันล้มอย่างเดียวนะครับ แต่มันมีไว้เพื่อส่งให้พวกเขากระโดดไปสู่จุดที่ใหญ่กว่าเดิมมาก ซึ่งก็นำเราไปสู่วิสัยทัศน์ใหม่ของบริษัทครับ
เดี๋ยวนะคะ แสดงว่าเงินสดที่เขามีเยอะๆ ไม่ได้มีไว้แค่เพื่อความอยู่รอด แต่มีไว้เพื่อเล่นใหญ่เลยใช่ไหมคะ แล้วเกมใหญ่ที่ว่านี่คืออะไร
เกมใหญ่ของเขาก็คือการเปลี่ยนตัวเองโดยสิ้นเชิงเลยครับ จากธนาคารเซลล์ไปสู่บริษัทชีวเภสัชภัณฑ์ หรือ Biopharmaceutical Company นี่คือการเดิมพันครั้งสำคัญของบริษัทเลย
จากแค่รับฝากเซลล์ไปสู่การผลิตยาเองเลยเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วหัวใจของเรื่องทั้งหมดนี้คือคำสามตัวอักษร A T M P
เอ ที เอ็ม พี
ครับ อาจจะฟังดูซับซ้อนนะครับ แต่แนวคิดมันง่ายมาก คือแทนที่เราจะใช้ยาที่สังเคราะห์จากเคมี เราก็ใช้อะไหล่จากร่างกายของคนเราเองนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ ยีน หรือเนื้อเยื่อมาทำเป็นยาเพื่อรักษาโรค ซึ่ง MEDEZE จะเน้นไปที่เซลล์บำบัด หรือ cell therapy คือการเอาสเต็มเซลล์ของเรากลับมารักษาตัวเราเอง
อ๋อ ในเอกสารมีสไลด์หนึ่งที่อธิบายภาพนี้ได้ชัดมาก เขาเล่าวิวัฒนาการของยาเลย จากยุคแรกที่สกัดจากธรรมชาติอย่างแอสไพรินที่มาจากเปลือกไม้ มาเป็นยาสังเคราะห์อย่างพาราเซตามอล จนมายุคที่เจาะจงมากขึ้นอย่างยาเคมีบำบัด และยุคล่าสุดนี่แหละ คือการเอาร่างกายเราเองมาเป็นยา ซึ่งมันคือการแพทย์เฉพาะบุคคลของจริงเลย
และนี่คือคลื่นลูกใหญ่ของการแพทย์โลกครับ ไม่ใช่ตลาดเล็กๆ อีกต่อไปแล้ว ในเอกสารเขาอ้างอิงงานวิจัยที่คาดการณ์ว่าตลาด ATMP ทั่วโลก จะมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งจุดเจ็ด แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ภายในปี สองพันห้าร้อย ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถ้าดูแค่จำนวนการทดลองทางคลินิกที่เกี่ยวกับเซลล์บำบัดนะ จากแค่ สองร้อย กว่าโครงการในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตอนนี้พุ่งไปกว่า ห้าพัน โครงการแล้ว
โห
ครับ มันกำลังจะเปลี่ยนจากเรื่องเฉพาะกลุ่ม กลายเป็นกระแสหลักครับ
ไปถึงจุดนั้นได้ยังไง แผนการของเขาคืออะไรคะ
เขาใช้เงินที่ได้จากการ ไอ พี โอ มาวางรากฐานทั้งหมดเลยครับ ก้อนแรก หนึ่งร้อย ล้านบาท เอาไปขยายธุรกิจเก็บสเต็มเซลล์จากรากผม อีกก้อนเอาไปลงทุนทำ robotic lab หรือห้องแลบหุ่นยนต์ ที่เขาอ้างว่าเป็นเจ้าแรกของโลก ที่เอามาใช้กับธนาคารเซลล์เลย เพื่อลดการพึ่งพาคนในระยะยาว
ยังมีอีกนะคะ สองร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท เอาไปซื้อที่ดินสร้างโรงแรมใหม่ เพื่อรองรับวันที่ผลิตยาได้จริง อีก สิบสอง ล้านบาท เอาไปทำ เอ ไอ ที่เรียกว่า Social Listening ไว้ฟังเสียงลูกค้า และก้อนใหญ่สุด หกร้อยเก้าสิบ ล้านบาท ตั้งบริษัท MEDEZE Treasury ขึ้นมา เพื่อบริหารเงินสด แล้วก็หาโอกาสลงทุนในบริษัท Biotech อื่น ๆ ทั่วโลก
แต่กลยุทธ์ทั้งหมดที่ว่ามายังไม่น่าทึ่งเท่ากับการที่แผนของบริษัท มันไปลงล็อกกับนโยบายของภาครัฐแบบพอดีเป๊ะ เหมือนจิ๊กซอว์ที่ต่อกันสนิทเลยครับ เพราะตอนนี้รัฐบาลไทยกำลังผลักดันอุตสาหกรรม เอ ที เอ็ม พี อย่างจริงจังมาก
ยังไงคะ รัฐบาลเข้ามาช่วยอะไรบ้าง
อย่างแรกคือโครงการที่เรียกว่า เอ ที เอ็ม พี Sandbox ครับคำว่า Sandbox นี่สำคัญนะ มันคือสนามเด็กเล่นสำหรับนักวิทยาศาสตร์เลย รัฐบอกว่าคุณต้องไปสร้างห้องแลบราคาแพงเอง มาใช้พื้นที่ของเราในโรงพยาบาลรัฐเลย ทดลองให้เต็มที่ มันคือการลดความเสี่ยงและต้นทุนมหาศาล เพื่อเร่งให้เกิดนวัตกรรม
ฟังดูเหมือนรัฐบาลปูพรมแดงให้เลยนะคะ แต่มันมีความเสี่ยงไหมที่นโยบายจะเปลี่ยนหรือการพึ่งพารัฐบาลมากขนาดนี้ จะเป็นจุดอ่อนในอนาคต
เป็นคำถามที่ดีมากครับ แน่นอนว่ามีความเสี่ยงถ้านโยบายเปลี่ยน แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจคือ มันไม่ใช่แค่โครงการเดียว แต่เป็นนโยบายระดับชาติที่เรียกว่า เอ ที เอ็ม พี Cluster ที่ต้องการสร้างระบบนิเวศทั้งหมด ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้
อ๋อ
ำ ยังไม่พอนะครับ ยังมีกระบวนการขึ้นทะเบียนยาแบบ Fast Track Approval ที่เร็วกว่าปกติมาก แค่ผ่านเฟสหนึ่งกับเฟสสองก็ขายได้แล้ว ไม่ต้องรอเฟสสามและที่สำคัญที่สุดคือการออกกฎกระทรวงโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ บังคับให้ผู้ถือหุ้นใหญ่ในธนาคารเซลล์ต้องเป็นคนไทยเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์
โห
ครับ นี่คือการฟันกำแพงป้องกันคู่แข่งต่างชาติไปในตัวเลย
โอ้โห นี่มันไม่ใช่แค่ปูพรมแดงแล้วนะคะ แต่เหมือนสร้างทางด่วนพิเศษให้วิ่งเลย ซึ่งเป้าหมายของรัฐคืออยากให้ขึ้นทะเบียนยา เอ ที เอ็ม พี ได้ปีละ สอง รายการ
และไทม์ไลน์ของ MEDEZE ก็ถูกวางมาให้สอดรับกับเป้าหมายนี้พอดีเป๊ะ ตอนนี้เขากำลังวิจัย ห้า โรคหลักคือ คอเข่าเสื่อม มะเร็งลำไส้ใหญ่ หมอนรองกระดูกเสื่อม ผิวหน้าเสื่อม แล้วก็ชะลอวัย โดยตั้งเป้าว่าจะยื่นขึ้นทะเบียนยาสำหรับโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมกับชะลอวัยให้ได้ภายในปี สอง พันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ
สรุปก็คือ ปัจจัยขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุดคือการขึ้นทะเบียนยาให้สำเร็จ ซึ่งถ้าทำได้มันจะเปลี่ยนเกมทุกอย่างเลย การใช้สเต็มเซลล์จะถูกกฎหมาย มีมาตรฐาน และน่าจะทำให้ธุรกิจเก็บเซลล์ดั้งเดิมของเขากลับมาโตระเบิดอีกครั้ง เพราะคนเห็นแล้วว่าเก็บไปแล้วได้ใช้อะไรจริง ๆ
ถูกต้องครับ มันเป็น domino effect เลย และยังไม่นับโมเดลแฟรนไชส์ในต่างประเทศอย่างฟิลิปปินส์กับมองโกเลียนะ อันนั้นเป็นธุรกิจที่แทบไม่ต้องลงทุนอะไรมาก แค่ขายความรู้กับแบรนด์ แต่ได้กำไรสูงมากมาช่วยเสริมทัพอีกทาง
ในเอกสารยังพูดถึงการเพิ่มอัตรากำไรด้วย เหมือนเขาวางแผนไว้หลายชั้นมากเลยค่ะ
ใช่ครับ เขามองเรื่องการควบคุมต้นทุนไปพร้อมกันเลย นอกจากรายได้แฟรนไชส์ที่กำไรดีอยู่แล้ว ยังมีการขอสิทธิประโยชน์ทางภาษีจาก บี โอ ไอ ที่คาดว่าจะทำให้ภาษีที่จ่ายจริง ลดจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลือแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และที่ผมว่าฉลาดมากคือ การไปร่วมทุนกับหน่วยงานรัฐเพื่อตั้งโรงงานผลิตน้ำยาเลี้ยงเซลล์เอง
หอผลิตเองเลย
ครับ ซึ่งไอ้น้ำยานี่คือต้นทุนหลักเลย เขาคาดว่าจะลดต้นทุนส่วนนี้ได้ถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ลดได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ เยอะมาก แล้วในแง่การแข่งขันล่ะคะ เขาบอกว่าในไทยแทบไม่มีคู่แข่งที่ทำเหมือนกันเลย ต้องไปเทียบกับบริษัทจีนที่ชื่อ We Can Bio
กลยุทธ์ตรงนี้ฉลาดมากครับ เขาไม่ได้แค่หาคู่แข่งมาเทียบ แต่เขากำลังเปลี่ยนป้ายราคาให้ตัวเองในหัวของนักลงทุน เขาบอกเป็นนัยๆว่า อย่าให้ราคาเราแบบธนาคารเซลล์ที่โตช้าๆ แต่ให้ราคาเราแบบบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพที่จะโตแบบก้าวกระโดด
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ ถ้าตลาดเชื่อตามนี้ได้สำเร็จ มูลค่าบริษัทจะเปลี่ยนไปคนละเรื่องเลย
โอเคค่ะ พอจะเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว สรุปคือเรากำลังมองบริษัทที่เป็นผู้นำตลาดเดิม แต่กำลังเจอแรงต้านจากเศรษฐกิจในระยะสั้น แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ได้อยู่นิ่ง ๆ แต่กำลังเทหมดหน้าตักเพื่อเดิมพันครั้งใหญ่กับอนาคต โดยมีภาครัฐคอยหนุนหลังเต็มที่
เรื่องราวทั้งหมดของบริษัทนี้ขึ้นอยู่กับคำถามเดียวเลยครับ คือเขาจะสามารถเปลี่ยนผ่านจากธนาคารเซลล์ไปเป็นบริษัทชีวเภสัชภัณฑ์ได้สำเร็จหรือไม่ กลยุทธ์ดูดี มีรัฐสนับสนุน มีแผนควบคุมต้นทุน มีการกระจายความเสี่ยงไปต่างประเทศ แต่มันก็ยังเป็นการเดิมพันที่สูงมาก
เป็นการเดิมพันที่ถ้าทำสำเร็จ ไม่ใช่แค่พลิกโฉมบริษัท แต่พลิกโฉมอุตสาหกรรมการแพทย์ของไทยได้เลยทีเดียว
แต่ก่อนจะจบ ผมอยากทิ้งคำถามไว้ให้คิดต่อนะครับ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดมันคือมุมของธุรกิจและกลยุทธ์ แต่มีคำถามที่ใหญ่กว่านั้นสำหรับอนาคตของระบบสาธารณสุขโดยรวม
ค่ะ
นั่นคือเมื่อการรักษาด้วยเซลล์บำบัดพวกนี้กลายเป็นเรื่องปกติ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นยาแล้วจริง ๆ การเข้าถึงมันจะเป็นอย่างไร มันจะกลายเป็นการรักษาสำหรับคนที่มีกำลังจ่ายค่าเก็บเซลล์และค่ารักษาแพงๆเท่านั้น หรือท้ายที่สุดแล้ว ระบบสาธารณสุขของประเทศ จะสามารถหาวิธีทำให้การแพทย์เฉพาะบุคคลแบบนี้กลายเป็นความจริงสำหรับคนส่วนใหญ่ได้ นี่เป็นคำถามเชิงสังคมขนาดใหญ่ที่เราคงต้องถกเถียงกันไปอีกนานเลยครับ
ต้องขอบคุณที่ฟังกันจนถึงตอนนี้เลยนะคะ แล้วตอนนี้เราอยากจะขอแนะนำเพลงที่มีชื่อว่า ลมหนาวกระทบใจ เกี่ยวกับคนโสดที่รอคอยความรักมาหลายฤดู เป็นกำลังใจให้คนโสดนะคะ และฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ เชิญรับฟังกันเลยค่ะ
เมื่อลมหนาวพัดมาอีกครั้ง คืนที่ยาวเหมือนไม่สิ้นสุด มองดูคนเดินคู่กันไป ยิ่งทำให้ใจมันเงียบลงทุกที เหมือนชีวิตมีบางอย่างที่ขาดหาย ไม่รู้ว่าใครจะเติมตรงนี้ ผ่านมาหลายปี ในฤดูนี้ ไม่มีใคร เข้ามาเลยสักที หรือว่าฉันเกิดมาเพื่อเดินลำพัง หรือฟ้ายังซ่อนใครไว้หลังหมอกหนาว ในคืนที่มันว่างเปล่า เท่าไร ก็ยิ่งอยากรู้ว่า ยังมีโอกาสไหม กับลมหนาวที่มากระทบหัวใจที่มันเข้ามาข้างใน หัวใจที่ยังเหน็บหนาว วิงวอนฟ้าในคืนที่ไร้แสงดาว หากแม้นมีเพียงชั่วคราว ขอเพียงได้เจอสักครั้ง กับคนคนนั้น อยากรู้ว่ามีอยู่จริง ทุกครั้งที่ฟ้ารังแก ให้ฉันได้พบร่องรอยความหวัง แค่เพียงเสี้ยววูบหนึ่งก็ทำให้ใจมันสั่นไหว เดินผ่านฤดูที่ว่างเปล่ามานาน เหมือนหัวใจกำลังถามตัวเองทุกคราว่าความรักที่ดีสักครั้งหนึ่ง มัน จะพบเจอจริงไหม หรือว่าฉันเกิดมาเพื่อเดินลำพัง หรือฟ้ายังซ่อนใครไว้หลังหมอกหนาวในคืนที่มันว่างเปล่า เท่าไร ก็ยิ่งอยากรู้ว่า ยังมีโอกาสไหม กับลมหนาวที่มากระทบหัวใจที่มันเข้ามาข้างใน หัวใจที่ยังเหน็บหนาว วิ่งวอนฟ้าในคืนที่ไร้แสงดาว หากแม้นมีเพียงชั่วคราว ขอเพียงได้เจอสักครั้ง กับคนคนนั้น อยากรู้ว่ามีอยู่จริง หากคืนนี้เธอได้ยินเสียงใจฉัน ที่กำลังเรียกเธอผ่านสายลมมันเหน็บหนาวฤดูหนาวที่เคยว่างเปล่าจะอบอุ่นขึ้นมา นาทีที่ฉัน พบเธอ จากลมหนาวที่มากระทบหัวใจที่มันเข้ามาข้างใน หัวใจที่เคยเหน็บหนาวเธอคนนี้ที่รอมานานแสนนาน เมื่อเราได้มาพบผ่านไม่ต้องจากลาได้ไหม กับเธอคนนี้ อยากรู้จักรักแท้จริง